เสน สินรินทร์ Station สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ก็มาถึงเรื่องราวนะครับที่ป้าแตนก็ได้พูดนะครับในช่วงของการไลฟ์สด ก็เป็นประเด็นก็คือเรื่องของการอวย นั่นก็คืออวยลุงพลนะแต่พูดถึงเรื่องราวเหล่านี้นะครับเราต้องย้อนกลับไปดูนะครับว่า เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตาม เอฟ ซี ที่เข้ามาให้กำลังใจ ยูทูบเบอร์ที่เข้ามาติดตาม ยูทูบเบอร์ที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับเพราะอะไร นะแล้วก็หลายๆท่านก็ถือว่าเป็นคนที่มีวุฒิภาวะนะก็รู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะเพราะนั้นการที่เข้ามานะก่อนหน้านี้เราจะเห็นว่า เข้ามาติดตามจากสื่อจากเรื่องราวนะครับแล้วก็ประมวลเหตุการณ์ประมวลผลนะแล้วก็ไม่เชื่อว่า ลุงป้าเนี่ย จะเป็นคนกระทำเพราะนั้นก็เลยได้เข้ามาให้กำลังใจมาติดตามเรื่องราวเหล่านี้ผมเชื่อว่า เอฟ ซี ก่อนหน้านี้นะครับที่เข้ามาให้กำลังใจก่อนที่จะมีการแตกไป ไปกับ ยูทูบเบอร์ที่เข้ามาแล้วก็ออกไปบ้างนะอันนี้คือบางส่วน แต่บางส่วนที่ยังคงหนาแน่นนั่นก็คือ เอฟ ซี นะที่ความเป็น ที พี นะ ที พี ที่มาจาก บริษัท ที พี ที่มาจากผลิตภัณฑ์นะก็ถือว่าเป็น สิ่งหนึ่งนะก็คล้ายๆกับเรื่องราวขององค์ปู่นะครับว่าองค์ปู่เนี่ยเกิดมาพร้อมกับทางลุงพลป้าแตนที่เคียงคู่ในเรื่องราวของการต่อสู้ เพราะนั้นนะครับความเป็น เอฟ ซี ที พี ก็เช่นเดียวกันนะ เอฟ ซี ที พี เนี่ยก็เกิดมาจาก เรื่องราวต่างๆนะครับที่เข้ามาติดตามนะได้เห็นนะมีความหลากหลายนะ ว่าอะไรเป็นอะไรนะเรื่องราวที่มีการแตกประเด็นนะเดี๋ยวนี้ท่านจะเห็นว่ามีการแตกประเด็นหลากหลายเรื่องราวนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องของครอบครัวเรื่องของความรักอะไรประมาณนี้นะครับนี่คือความหลากหลายนะที่ พอมาอยู่ในสื่อแล้วเนี่ย ทุกคนก็จะมุ่งเป้านะครับในการที่จะเอาหยิบมาพูดหยิบมาคุยเพราะนั้นนะครับ การที่ใช้วลีในการที่ว่าอวยนั้นนะก็ต้องเป็นคำที่มีการพูดถึงตัวนี้ก็เพื่ออะไรครับเพื่อที่จะมาตีประเด็นนะวลีตัวนี้นะเพื่อที่จะมาตี เอฟ ซี เพื่อที่จะมาตียูทูบเบอร์เพราะนั้นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านเนี่ยก็เป็นคนที่มีวุฒิภาวะสูงนะจะเห็นว่าป้าก็พูดนะฮะคนที่เข้ามาหาลุงป้าเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ผู้ใหญ่หลายๆคน เอฟ ซี หลายๆคนเขามีวุฒิภาวะนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ที่เขามาให้กำลังใจเชื่อว่านะก็บอกว่าเนี่ย ก็เราคนหนึ่งนะที่เห็นว่าลุงป้าเนี่ยโดนรังแก ก็เลยมีความรู้สึกเห็นใจและสงสารลุงป้า ก็ขอให้ลุงป้าได้ชนะหมู่มาร ก็เป็นกำลังใจมาตั้งแต่เกิดเรื่อง แล้วก็มั่นใจนะครับว่า ลุงพลเนี่ย ถูกใส่ร้ายจึงเข้ามาให้กำลังใจ แล้วก็ช่วยสนับสนุนซื้อนะสินค้านะก็เป็นกำลังใจ ก็ขอให้เรื่องร้ายๆผ่านไปนี่ส่วนหนึ่งนะฮะพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็น ใครจะมองว่าเราอวยลุงป้าหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ในความรู้สึกเราก็คือเราชื่นชมในตัวลุงป้าในการ ต่อสู้นะต่อสู้กับปัญหาที่เกิดขึ้นและชื่นชมในความคิดดีทำดีของลุงป้าอันนี้ถูกต้องและก็มีความชัดเจน เราจะเห็นว่าจากเรื่องราวที่ผ่านมานะครับ เมื่อก่อนเนี่ยจากที่ว่าป้าแตนเนี่ยเป็น ชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่งนะท่านจะเห็นเวลาช่วงของการออกทีวีนะถ้าภาพเมื่อช่วงแรกๆแล้วมาเปรียบกับทุกวันนี้จะมีความต่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพูดการจาต่างๆนะอันนี้คือผ่านประสบการณ์เรื่องราวต่างๆนะที่เข้ามาในชีวิตเพราะนั้นนะจุดนี้เองคือความเปลี่ยนแปลงหรือการมีพัฒนาการที่เกิดขึ้น เรื่องราวของการต่อสู้ชีวิตตู้สู้กับปัญหาและนอกจากนี้นะครับก็ถือว่าหลายคนที่เจอปัญหาเนี่ยพอมองปัญหาเรื่องของลุงพลป้าแตนแล้วเนี่ย ก็ฮึดสู้บ้างนะก็ฮึดสู้นะเมื่อก่อนเนี่ยเจอปัญหา เล็กๆน้อยๆคิดว่าใหญ่นะแต่พอมามองดูที่ลุงป้าเป็นไงฮะ ปัญหาตั้งแต่ในช่วงแรกเนี่ย เราจะเห็นว่าทุกเรื่องราวนะครับประเดประดังเข้ามาไม่ว่าจะเป็น เรื่องของครอบครัวนะตั้งแต่ไล่ตั้งแต่เนี่ย บุคคลใกล้ๆก็เรื่องของครอบครัวนะเป็นยังไงฮะเนี่ยครอบครัวนะนี่เห็นไหมฮะ ต่อไปก็เรื่องของ ชุมชนสังคมหรือเครือข่าย จนถึงตีเป็นวงกว้างนะครับนี่คือหลากหลายเรื่องราวนะครับ มาดูหลายท่านที่บอกว่านะ ก็ลุงป้าทำดีแล้วนะติดตามตลอดก็ดูจากเนี่ยท่านนี้ก็บอกว่าดูจากฝรั่งเศสเนี่ยก็จะมี เอฟ ซี พี่น้องหลายท่านนะฮะที่ติดตามเรื่องราวนะก็มีอยู่ทั่วมุมโลกนะครับ ป้าแตนได้พูดถึง พูดถูกก็คือทุกคนเนี่ย มีวุฒิภาวะกันหมดนะแล้วก็ไม่มีใครที่จะเข้ามาครอบงำใครได้ถูกต้องครับเนี่ยคือ สิ่งที่ หลายคนนี้ก็คือวุฒิภาวะนะครับไม่มีใครที่จะ ไปครอบงำใคร ทุกคนก็ตัดสินใจเองเพราะนั้น เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามเรื่องราวเนี่ยก็มีความเป็นตัวของตัวเองนะครับ จะถูกจะผิดนะก็พี่น้อง เอฟ ซี หลายคนเนี่ย พิจารณาใช้วิจารณญาณนะครับกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับเพราะนั้นไม่มีใครที่จะไปครอบ ไปครอบงำใครนะครับ คือ เอาล่ะนะฮะนี่คือส่วนหนึ่งของพี่น้อง เอฟ ซี นะครับที่ได้แสดงความคิดเห็นเข้ามาผมเชื่อทุกเรื่องราวนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ยพี่น้อง เอฟ ซี ก็ ใช้วิจารณญาณและมีวุฒิภาวะเพราะนั้นในเรื่องของคำว่าวลีคำว่าอวยนะวันนี้เดี๋ยวไปฟังป้าแตนแล้วก็ฝากเข้าไปสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของลุงป้าด้วยนะครับ ที พี สกิน แล้วก็วันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนี้เราได้ไปร่วมให้กำลังใจกันครับ
มันต้องมีเหตุมีผลนะคะมันต้องมีเหตุมีผล ก่อนที่จะเรียกว่าอะไร ใช้คำพูดนะคะที่อาจจะ มันเป็นอะไรที่เหมือนกัน ถ้าพูดคำนี้เนี่ยนะคำว่าอวยๆนี่แสดงว่าบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยคนนี้ก็อวยลุงพลคนนี้ก็อวยลุงพล คำว่าอวยเนี่ยมันมี แยกอยู่นะมันแยกความรู้สึกอยู่และแยกอะไรแยกผิดแยกถูกอยู่นะไม่ใช่ว่าคนที่เขา คนที่เขาอวยเขาอวยเนี่ยนะคะทุกคนที่เขาบอกว่าเฮ้ยลุงทำดีก็บอกว่าดี ลุงทำไม่ดีก็บอกว่าดี อ่ามีบางคนคิดแบบนี้อยากจะบอกว่า เอฟ ซี สายอวยมีเยอะแค่ไหนนะคะทุกคน คำนี้ ฟังฟังฮิตติดหูบอกว่า เอฟ ซี สายอวยยูทูบเบอร์สายอวยนะคะอยากจะบอกว่านะ คนที่เป็น เอฟ ซี นะทุกท่านที่เป็น เอฟ ซี นะคลิปไลฟ์นี้ต้องมีคนเข้ามาฟังกันแบบย้อนหลังอยู่นะ คนที่เป็น เอฟ ซี นะคะ บอกตรงๆว่า ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ส่วนใหญ่แล้ววุฒิภาวะนี่ ผ่านพ้นเด็กไร้เดียงสา ผ่านพ้นคำว่าเด็กไร้เดียงสาแล้วนะคะ เพราะว่าอะไรมั่นใจมาก
โลเรียงไข่
ว่า นะ ว่า มีความคิด มีมุมมองมี ลักษณะการมองใช่ไหมทุกคน อะไรต่างๆนานาเนี่ยนะสิ่งรอบตัวเนี่ย ประสบการณ์การดำเนินชีวิตนะคะ คิดเอง มองเองนะอันไหนดีไม่ดี เอฟ ซี แล้วก็ยูทูบเบอร์นะคะเชื่อว่ายี่สิบ up ขึ้นเอาง่ายยี่สิบห้าขึ้นแล้วกันทางนั้นน่ะยี่สิบห้าขึ้นแล้วกัน คือรู้จักคิดคำว่ายูทูบเบอร์สายอวย เอฟ ซี ชอบอวย ยูทูบเบอร์ชอบอวยเนี่ยนะคะมันต้องดูก่อนว่า ต้องมาคิดเปรียบเทียบกันก่อนนะกับคนที่ชอบใช้คำนี้ในทางที่เสียหายในทางที่ไม่ดี กับนะคะกับคนที่ใช้คำนี้ เพราะว่า รู้แก่ใจว่าสิ่งที่ตัวเองคิดว่าดีเนี่ย คือคิดแล้วว่าดีก็เลยพูดออกไป ไม่ได้แกล้งไม่ได้อะไร คนที่ชอบบอกว่า คนนั้นก็อวยลุงพลคนนี้ก็อวยลุงพลนะ เอฟ ซี ชอบอวย ทำผิดก็ไม่ห้ามทำผิดก็ว่าดีทำดี ก็ว่าดีทำผิดก็ว่าดีอย่างเงี้ย ไม่ห้ามไม่ปรามนะคะป้าจะบอกว่า เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามา ติดตามลุงพลป้าแตนที่คอยให้กำลังใจ คำแนะนำนะคะ
นี่อันนี้สมอง
มีวุฒิการศึกษา
ไม่ชมพูอ่ะ
มีวุฒิภาวะ
ลองตาด้วย
ในการมองด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องให้ใครเนี่ยมาบอกว่าอันนี้เขาทำผิดอันนี้เขาทำถูก คือไม่ต้องไม่ต้องให้ เฮ้ยเธอตามฉันนะเธอตามฉันนะอันนี้เขาดีเนี่ยขนาดนี้แหละตามฉันนะ อันนี้เขาทำผิดอยู่ยังบอกว่าดีๆเธอตามฉันนะ ตามกันไหมไม่มีเพราะว่าอะไรใช่ค่ะคนชัยภูมิ เอฟ ซี มีสมอง คำคนที่แอบอ้างเอาคำนี้มาพูดเนี่ยนะคะบ่อยๆอ้างมาพูดบ่อยๆว่า สิ่งที่นะสิ่งที่ ทุกวันนี้เนี่ยคนมาเขาเรียกว่าอะไรให้กำลังใจมาคอยสนับสนุนทำอะไรก็ไม่คัดค้านทำอะไรก็เอออห่อหมกไป อยากจะบอกว่า ให้เข้ามาดูในคอมเมนต์ มันมีทั้งคนที่ติงคนที่เห็นต่างใช่ไหมแล้วคนที่โอเคนะป้าอย่างนี้ป้าคนที่แนะนำเขามีสมองในการคิด ว่าสิ่งที่เขาตัดสินใจ ว่าอะไรดีไม่ดีเนี่ยนะเขาคิดด้วยตัวเองไม่มีใครไปบังคับอะไรเลยเพราะว่า ทุกคนก็มีความเป็นตัวของตัวเองทั้งนั้น แต่ว่านะคนที่ใช้คำนี้เนี่ยเอามาพูดให้ลักษณะเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นประเด็นให้รู้สึกแบบ เอออันนี้อวยนะอันนี้ก็อวยนะเอออวยเข้าไปอวยเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย คำว่าอวยลุงพล อันนี้ป้าพูดถึงคำว่าอวย นะคะหลายคนหลายคนไหมหรือว่าอาจจะมีเฉพาะคนก็ได้ที่กำลังพูดอยู่เรื่องอวยเรื่อง เอฟ ซี อวยนะเรื่อง เอฟ ซี อวยแล้วก็เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เห็นผิดเป็นถูก เห็นผิดเป็นชอบอะไรอย่างเงี้ยอที่ป้าตั้งหัวข้อเนี่ยนะคะป้าบอกให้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 ได้ให้ได้รู้กันก็คือว่าหลายคนส่วนมากก็จะบอกว่า เอฟ ซี เนี่ยจะมาอวยตาพลทำไมจะมาอวยยายแตนทำไมอะไรเงี้ย เอฟ ซี ทำไมชอบอวยนะ อย่างงู้นอย่างนี้นะคะก็เลยเอามาพูดคุยกันคำว่าอวยนะ เอาพูดเฉพาะคำว่าอวยนะ จริงๆหลายคนเนี่ยนะคะถึงจะเป็นยูทูบเบอร์ถึงจะเป็นเอ่อ เอฟ ซี ป้าก็พูดได้ชัดเจนทุกคำก็คือ เอฟ ซี ทุกคนเนี่ยนะคะมีความคิดมีเอ่อ เรียกว่าอะไรอ่ะจิตวิทยาในการดู วิคิดวิเคราะห์ทุกอย่างนะคะ ในการที่จะมาให้กำลังใจใครสักคนหนึ่งเนี่ย ป้าเชื่อว่า เอฟ ซี ทุกคนเนี่ย ก็ต้องดูแล้วว่า ต้องเห็นแล้วว่า อันนี้มันน่าจะดีนะอันนี้มันดีนะ เขาถึงให้กำลังใจเขาถึงเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสนับสนุนหลายๆอย่าง ทุกคนตรงนี้เนี่ยผ่านร้อนผ่านหนาวมากับการพบปะผู้คนมากับการดำเนินชีวิต ทั้งการทำงานทั้งทุกอย่างเนี่ยมาหมดแล้วแหละนะคะ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบและเจ็ดสิบถึงแปดสิบนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านเนี่ยอาบน้ำร้อนมากันทุกคนเพราะฉะนั้นในการมองคน มองพฤติกรรมคนหรือว่าการกระทำของใครต่อใครเนี่ยของคนคนหนึ่งหรือหลายๆคนเนี่ย ป้าเชื่อว่า เอฟ ซี นี่มองออกอยู่แล้วโดยที่ไม่ต้องให้ใครมาชี้นำ ชี้แนะ แล้วก็ ครอบงำ อันนี้ป้าพูดจริงๆเพราะว่า ทุกคนที่มาเนี่ยนะคะบางคนเป็นอาจารย์บางคนเป็นเอ่อ เจ้าหน้าที่รัฐก็มีที่ที่แบบว่าวันเสาร์ที่ก็มาเนี่ยเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีการงานที่ดีแล้วก็ คือหลายอย่างเนี่ยคือและหลายคนที่มาหาลุงกับป้าเนี่ยอย่าง เอฟ ซี ต่างประเทศหลายๆอย่างเนี่ยทุกคนผ่านประสบการณ์ชีวิตมาแบบโชคโชน ไม่จำเป็นที่จะต้องอวยใครโดยไม่มีเหตุผลหรือว่าไร้เหตุผล คำว่าอวยเนี่ย อาจจะมีบางคนที่เอาไปใช้ในทางที่ผิดๆเอาไปใช้ในทางที่อาจจะให้คนอื่นเขาเข้าใจผิดกับคำคำนี้ได้ ในวันที่ป้าในในที่ปุ๊บที่ป้าพูดวันนี้เนี่ย ในคำว่าอวยลุงพลที่ป้าขึ้นหัวข้อเนี่ย ป้าอยากให้คนที่เขากำลังเข้าใจ ผิดอยู่เข้าใจไม่ถูกต้องกับคำว่าอวยเนี่ยให้กลับมาทบทวนแล้วก็คิดดูก็ได้ค่ะว่า คำว่าอวยลุงพลเนี่ย ต้องดูก่อนว่าเราอยู่ตรงเนี้ย กันมานานแค่ไหนแล้ว สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย เราเห็นกันมาเท่าไหร่แล้ว ป้าเชื่อว่า เอฟ ซี ทุกท่านเนี่ยคือแบบไม่ใช่เด็กๆนะทุกคนเป็นบางคนเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีฐานะ สูงกลางแล้วก็ธรรมดา นะแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรดูได้แค่โทรศัพท์กดนะเอ่อกดดูกดติดตามให้ มีหลายมากมีหลากหลายมากแต่เชื่อว่าทุกคนเนี่ย ดูออกโดยที่ไม่ต้องให้ใครมาครอบงำหรอกว่าฉันจะชอบใครนะฉันจะ หวังดีกับใครฉันจะให้กำลังใจใครทำไมฉันถึงชอบคนนี้ทำไมฉันถึงอะไรคนเนี้ย
มันออกตลอดเลยนะ
คิดเองได้ เอฟ ซี ทุกคนคิดเองได้ ทุกคนเลยนะไม่เว้นเลยนะ สำหรับป้า ให้เกียรติ เอฟ ซี ทุกคน ให้เกียรติทุกๆคนที่มาให้กำลังใจ ว่า ไม่มีใครอวยใครโดยไม่มีเหตุผล ไม่มีใครอวยใครโดยที่ ไม่ลืมหูลืมตาอะไรเลย
อยู่ตอนนี้
เพราะว่าทุกคน ผ่านการ ใช้ชีวิตมาเยอะมากๆแล้ว ทั้งการทำงานทั้งครอบครัว ทั้งความรัก ทั้งการคบเพื่อนฝูงหรือทางธุรกิจหรืออะไรพวกนี้เนี่ย หลายคนเขา มีความคิดเป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นไอ้ที่คำที่พูดว่าอวยอวยอวยเนี่ย เอาไปทิ้งทะเลเลยนะคะเอาไปทิ้งทะเลเลยอย่ามาใช้จนติดปากมันจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คิดไม่ออกตอนเนี้ย เพราะว่าด้นสดอยู่ตอนเนี้ย คิดอะไรก็พูดมาสดๆเลย อืม อ๋อ คุณแคทบอกชอบป้าพูดตรงๆป้าก็เป็นคนแบบนี้แหละ อะไรที่ป้าพูดออกไปป้าคิดออกมาจากความรู้สึก ของป้าสดๆเลยไม่มีโพลไม่มีอะไร หลายๆคนก็นับย้อนหลัง เป็นกำลังใจให้ลุงกับป้านับย้อนหลังนะคะก็ขอบคุณมากๆสำหรับทุกคนที่เอ่อคอยเขาเรียกว่าอะไรให้กำลังใจแล้วก็
ปั่นจักรยานกลับ
นับย้อนหลังเวลานะคะที่จะ เขาเรียกว่าอะไร ตัดสินคดีของลุงกับป้านะคะหลายๆคนเนี่ยนะคะทุกคน รู้ไหมว่า จะที่ป้าบอกว่าจะเหลือใครกี่คนก็ตามนะคะทุกคน สิ่งที่ป้าขอบคุณแล้วก็
ไอ้ได้ที่อยู่ข้างล่างได้แค่ เลย
อยู่ในใจเสมอก็คือ
เฮ้ยมัน
ตั้งแต่ ต้นจนจบมา
มันร้อนแล้วมันร้อนแล้วเออเอาไปเลยกินเลย
ทุกคนที่ให้กำลังใจลุงกับป้า ถ้านะถ้าเขาอวยหรือเขามองป้าแค่ว่าเป็นลุงพลป้าแตน ไม่มีประโยชน์ ในความรู้สึกป้า แต่สิ่งที่ป้ารู้สึกและก็ อยู่ในใจเสมอ ก็คือ เอฟ ซี ทุกคนที่ให้กำลังใจและติดตามป้า
โดนโดนตาย ถ้า พอมึงเล่นพอมึงเล่นมันชำนาญแล้วมันก็กลายเป็นกูโดนตายไอ้เหี้ย
ทั้งๆที่ลุงกับป้าเนี่ย เป็นจำเลยในคดีนี้ นี่คือสิ่งที่ป้าและก็ลุง
คนมีสติอ่ะ อ้าวกูไม่ตายหรอกนะกูสวนได้ด้วยอ่ะ
อยู่ในใจตลอดไม่ใช่คำว่าอวย คนถ้าคนคิดว่าถ้าบะหลายคนคิดว่า เอฟ ซี ทุกคนนี่อวยลุงกับป้า จะต้องดูก่อนว่า ถ้าปกติแล้วถ้าเขาไม่ถ้าเขาคิดอะไรไม่ได้เลยเนี่ย คิดง่ายๆเลยก็คือแค่เป็นจำเลยเนี่ยก็ไม่มีใครอยากให้กำลังใจแล้ว
กูโดนแล้วกูโดนแล้วจังกูโดนแล้ว
จริงๆนะคะ ไม่ใช่คำว่าเป็นลุงพลป้าแตนนะ ทุกคนที่เนี่ยทที่อยู่กับป้าเป็น เอฟ ซี ที่ดูคลิปดูไลฟ์ที่สนับสนุนสินค้าเนี่ย เขาให้กำลังใจ
อืมเรียบร้อย
ทั้งๆที่ป้านี่เป็นจำเลย นี่คือสิ่งที่ป้า
เจ็บ
มันเขาเรียกว่าอะไรจะซึ้งจะปลื้ม
เออเอาสายสาย
จะอะไรทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ตรงคำคำนี้
เฮ้ยไอ้สัตว์มาตัดกับพี่นี่เนี่ยเดี๋ยวโอนเดี๋ยวโอนมันดู ในทีเจ็ด
คนเราเนี่ยถ้าจะอวยนะคะ ปิดท้ายตรงนี้เลยว่าถ้าจะอวยเนี่ย
จามมันรู้ดูเดือดอยู่วะ
หนึ่งแน่นอนเลยนะ ถ้าจำเลยคนนั้นเนี่ยมีพฤติกรรมที่มันส่อ ไปในทางที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ไอแอมไลนิ่งแมคควี
ตามตำแหน่งที่ได้มาเนี่ยไม่มีใครอวยหรอก
ปีศาจไปจ้าปีศาจไป
ป้าคิดแบบนี้แต่เพราะว่าจำเลยคู่นี้น่ะสองผัวเมียคู่นี้
ปีศาจ
อาจจะมีอะไรที่ มันพิเศษในสายตาของ
เจอกับปีศาจ
เอฟซี
ปีศาจเนี่ย
ทุกคนถึงคอยให้กำลังใจมาตลอด จริงไหมคะไอ้ที่บอกว่า เอฟ ซี อวยนะคะ ต้องมาดูก่อน ถ้า เอฟ ซี เขามองเห็นหนึ่งก็คือคำว่าจำเลยนี่แปะหน้าผากป้าอยู่นะคะทุกคน แปะหน้าผากลุงอยู่
หนึ่ง
ถ้า
สอง
นะปกติแล้ว
จะเออ
ในคำว่าจำเลยเนี่ย
หนึ่ง สามสอง
ไม่มีใครเข้ามาให้กำลังใจไม่มีใครเข้ามา
สองหนึ่ง
อะไรหรอก ถ้า
วัน
จำเลยคนนั้นเนี่ย
วันเดือนปี
ไม่มีอะไรที่มันเป็นจุดหนึ่งที่
วันเดือนปี
พลิก
ไม่ได้
จุดหนึ่งที่มันต้องมีจุดหนึ่งที่ เอฟ ซี ที่มองเห็นว่า คนที่เขามองเนี่ย
เอ๊ะ
ทำไมมันถึงแตกต่างจาก
ทำไมสนามมันโล่งๆอย่างวะสนาม
คนทั่วไป
เอาไม่จริง
จำเลยสองคนคู่นี้ทำไมมันถึงแตกต่างจากคนอื่นทั่วไป
เอาไม่จริง อย่างวะลงไปทางเดียวกันปะเนี่ย
ทำไมถึงอยากมาให้กำลังใจทำไมถึง
เดี๋ยวเอง
มองในมุมต่างจากอีกหลายๆคนที่ไม่มอง
เฮ้ยยังโดนด้วย
สิ่งที่ลุงกับป้าขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคน นั่นคือคำคำนี้จริงๆว่า ถึงแม้ว่าเราจะเป็นจำเลยแต่
Let me breathe blue man ให้กูให้กูหายใจหน่อย
มีหลายๆคนเนี่ยมอง ลึก มองเห็นในสิ่งที่ดีงามในตัวลุงกับป้า
เอ้าไม่ติดเลย เออ
เชื่อว่า เอฟ ซี ทุกคนเนี่ยนะคะ ที่มาให้กำลังใจผู้หลักผู้ใหญ่ที่มาให้กำลังใจเนี่ยเขามองทะลุคำว่าจำเลยเนี่ยไปจนถึงข้างใน
อะไรวะลืม
ว่า ตาที่เขามองเนี่ยมันไม่ผิด มันต้องไม่ผิดสายตาที่เขามองคนคนหนึ่ง
แอบ หนึ่ง
มองคนคนหนึ่งเนี่ยเขามั่นใจเลยว่าเขามองไม่ผิด
เฮ้ยเอา
เขาถึงให้กำลังใจมาตลอด
เรียบร้อยไป เฮ้ยเรียบร้อย
ไม่ใช่เพราะเขาอวย
ก็ได้รับ
เพราะ เอฟ ซี ทุกคนมีมุมมองมีสมองในการคิดวิเคราะห์
กูก็กูก็ได้กำไรมาแล้วดิ ต่อยไปเยอะมากเลย
พิจารณาว่า คนคนนี้มันดีมันชั่วจริงๆไหม คนคนนี้เนี่ย มันเป็นอย่างที่คนอื่นเขามองไหม แต่ละคนที่เป็น เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนเนี่ยเขาเอา
But but I'm a guy by the way.
ความรู้สึกของตัวเองเนี่ยมอง
But I'm a guy by the way.
โดยที่ไม่ต้องมีใครบอกไม่ต้องมีใคร
I am man.
ไม่ต้องมีคนที่อวยอยู่แล้วเนี่ยมาบอก เขาดูด้วยตัวของเขาเอง
อืม ไอแอมมาวะ
ด้วยสายตาของเขาเอง
พอละ ทำไมมึงทำไมมึงมีสี่หมัดประจังทำไมมีสี่มือ
แล้วก็ มันสื่อให้เห็นว่าการมองของ
มันมีสี่มือ
เอฟ ซี ทุกท่านเนี่ย มีเป็นเป็นมีความเป็นผู้ใหญ่พอ
ลองตีตกอ่ะไอตัวได้เป็นแบกตีตก
มีความเป็น
ตะกแตนนักสู้
เป็นคนที่ใช้เหตุใช้ผลนะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่พอมีความเป็นคนที่ สายตากว้างไกลพอ
หัวมึงเจอพวกมูบี้
อวยนะใช้ไม่ได้แล้ว
มึงก็เจอพวกเดียวกันแหละที่ยังไม่เจอแรงที่ไม่มีแรงลงหัว
เพราะว่าเอฟซีมองด้วยตัวของเอฟ ซี แต่ละคนเองถึงแม้ช่อง YouTube จะมีมาให้กำลังใจ
มันเอามือตบกูด้วยไอ้
หลากหลายต่างๆมากมายนะคะ มีช่อง YouTube แตกแยกแขนงออกมากมาย
อือหื อแล้วก็แปะเข้าไปทีหน้ากระโหลกมึง หน้าโยก
แต่สิ่งหนึ่งที่
หน้าเลยไปเลย
เอฟ ซี แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดี
จาก
หรือผู้ใหญ่ที่อยู่เบื้องหลัง
ตอนนั้นไปไหนมาจากคนนั้นอะไปไหนมาวะ
ไม่ ไม่ ไม่ได้แบบ
มัน
แสดงตัวอะไรออกมาเป็นเขาเรียกว่าอะไร
มันปิด มันแบบมันตายใช่ไหมในนั้นอะพวก
เป็น เอฟ ซี พลังเงียบใช่ไหมที่เขามองอยู่ เขามองด้วยสายตาของเขาเอง มองด้วยสายตาของความเป็นผู้ใหญ่เป็นคนที่
ในนั้นอะ ถ้า มึงเล่นต่ำก็เจอพวกต่ำดาวแรงหมดเลย
ผ่านชีวิตมามากมาย ผ่านประสบการณ์การ ใช้ชีวิตมามากมายมองลุงกับป้า
ทำก่อนจะขึ้นแต้มสองหมื่นได้โอ้ย
แล้วมันก็เกิดเป็น กำลังใจ ที่ทุกคนให้มา
โอ้ยบนนั้นบนนั้นไอ้พวกที่กูไม่เคยจะแพ้
ทั้งดูคลิป ทั้งดูไลฟ์ทั้งสั่งสินค้า
ต้องทำสารด้วยสองครั้งอ่ะ
ทั้งให้การสนับสนุนในการพัฒนาพื้นที่ ในการย้ายองค์ปู่ในการสร้างปู่ปริจิตร ในการทำผลิตภัณฑ์ขึ้นมา ในการทำบ้าน ในการทำทุกอย่างที่เกี่ยวกับลุงพลป้าแตนในการ ทำบุญที่วัดนะทำบุญกับเด็กๆทำบุญกับ ชุมชน ทำกิจกรรมดีๆทุกอย่างเนี่ย มันเป็นความรู้สึกส่วนตัวของ เอฟ ซี แต่ละท่าน ไม่มีใครไปบังคับได้แล้วตั้งแต่ป้าได้รับความช่วยเหลือมาแต่ตั้งแต่โน่นเลย สิ่งที่ป้าคิดก็คือ ทุกคนที่มองต่าง จาก กลุ่มคนส่วนใหญ่ ป้า ขอบคุณสำหรับสายตาที่มองลุงกับป้า เป็นคนที่ ดีคนหนึ่ง ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
เสน สินรินทร์ สเตชัน